สบายดีสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนสุหมองสุบอนมื้อนี้ก็พบมาพอกับสองบ่าวโมสเก่าสิเคยพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาบุกเขื่อนสะจ่อยพี่น้องเอ้ยมาชมรีวิวเขื่อนสะจ่อย ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย เรามากันสะจ่อยพี่น้อง แล้วผู้เจ้าบ่สิอยู่หรือบ่อยู่ มาต่อพี่น้อง เอาเฮือนเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย เราเบิ่งหอมเราไปเลย บรรยากาศ โอ้เพื่อนเพิ่น ก็สิประมาณนี้เพื่อนสาวจอย ไปเพิ่นก็สิเป็นทุ่งนาพี่น้องเอ้ย เพื่อนสาวจอยเพิ่น อันนี้อาจสิเป็น โอ้เลยบัดพี่น้องเอ้ย บุกเขื่อนสาวจอยเพิ่นจักเพิ่นก็ไปทางไหนเลย พูดพี่น้องพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องหากา
สาวจอย
ทวนหากันแล้วพี่น้อง
เพิ่นหากระทู้เฮือนกันแล้วพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
โอ้เฮือนเพิ่นพี่น้อง
พอไปยังนะ
ฮะ
พกไปยังล่ะ
โอ้ฉันบ่ได้หกเลยฉันยังสิหก
อืม
สะอาดขนาดพี่น้องเฮือนเพิ่นทูเรียบร้อยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
บอกแล้วว่าสิไปนั่นมานี่แม่ไทยว่าอ้ำมันพูดถ่ายอยู่ได้เลยไปเอาเอาเอาเพื่องบ่
เออ
มาให้หัวฮักกับผู้ไปนั่นตัวนี้เนาะอืมคือเฮาลงไปเฮาก็เริ่มไปว่า
แม่น เออ
ลงไปว่า
เออเฮาเอามาแล้วบัดนี้
บ่
โดยเฮามาก็บ่แม่นนะ
เออเอามาแล้วบ่
โดยโทรหาผู้เช้านี่เพิ่นบ่ติดโทรหาเพิ่นผู้เช้านี่
เป็ดในถ่ายคลิปเออ
เฉพาะแล้วจึงบ่ติดพี่น้องเอ้ยโทรหาเพิ่นผู้เช้านี่เขาบ่ติด
อืม
สาวจอย
เป็นในถ่ายคลิปพี่น้องมันบ่ได้เงินเนาะ
เอ อแม่นแหล้วเนาะ
แม่
ติดเน็ตถ่ายคลิป
อืมเป็นในถ่ายคลิปพี่น้อง
ของสาวจอยบ่ตัวนี้
แม่
ว่าบุของสาวจอยพี่น้องใครชื่อสาวจอย มาเบิ่งห้องเพิ่น
ผมมีอะไรนะผมไปยัง
ว้าตพี่น้องงามกันนะห้องสาวจอยผู้
อืม
บ่นอนเพิ่น ผู้น่ะพี่น้องเครื่องสำอางเพิ่นมาแต่งหน้าดูสาวจอย
แม่นแต่งหน้าจ้า
ว้าตพี่น้อง
ยุงละลายยุงยุงลาย
ยุงลาย
อืม
ผู้พี่น้อง
ยุงลาย
ว้าตัวเครื่องเอเพิ่นงามขนาดพี่น้องผู้
บริปัดซ้ำ
บักคอยพี่น้อง
เออปัดอยู่
ผมบ่ได้ปัดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เอามาแต่อยู่กรุงเทพถ้าแต่หน้ากรุงเทพสองปีสี่ปี
เออเอามาจากกรุงเทพบ่น่ะ
แม่
ว้าตัว
เอาไปไปเที่ยว
บักคอยพี่น้องเอ้ยเออ
ทะเล ก็เลยมาใช่ป่ะ
อืม
นั่นทาสีอยู่นั่น
เพิ่นยังทาสีอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่เลยเตียวพระดอกพระดา
นี่ อืมข้างนอกเขาจะจอดเล็กพี่น้องเอ้ย
แม่เป็นเก้า ทางเห็นเพื่อนพี่น้อง
เพิ่นจอดซะก่อนพี่น้องสิออกไป
อืม
เตรียมตาพี่น้องออกไปบ่ได้
อ่า
อืม
มันมาแต่ทางไหน
หมดแล้วมา มานี่ก็อันนี้เลยข้างใน
อืม
เตรียมตาพี่น้องเอ้ย
เรามาแต่ทางไหนพี่น้อง
แต่คำว่าเบิ่งสร้างแล้วสร้างเป็นสาห้อง ห้องมันนี่โห
อันนี้ก็หน่วยเบิ่งหุ่นให้ตา
เออ อ่าตกเหลื่อมตาขนาดพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเกี่ยวเข่ามา
ยัง
เออ
ยังคำหนึ่งหุ่น
เออ
ใช้กระเริ่มเกี่ยวพี่น้อง
แน่ก็จะเริ่มเกี่ยวเข่าเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น ถ้าเริ่มเกี่ยวไปมันแล้ว
อ่าตกเนาะ
เริ่มตามพี่น้อง
ห้องห้องไผซะจอยนี่
เออ เอา ลานสาว
ห้องร้านสาวเพิ่น
แม่
เออ
มันหัวเลย
มันหัววะนี่นะ
มันบุ่มเลย
โอ้
เหมือนตาหน่อย บุ่ม
บุ้มเบิดเพิ่นว่าโหพี่น้อง
แต่เนี่ย
โอ้แม่นเพิ่นเฮ็ดแบบว่า
มันจะติดเพดานแหละมันจะพ้น
แบบว่าหิวน้ำบ่ต้องออกนอก
เอ อแบบที่น้ำเลยแล้วน้องเนาะฝนตกก็กินเลย
อืม
สร้างเพิ่นบ่ทดสอบพี่น้องเอ้ย
แม่ บอที่ว่าจะติดเพดานจะพ้นหัวเพดานเลย
เอ อ เพิ่นสิติดเพดานเพิ่นว่า
มันต้องใส่หึงออกนะ
แม่ ถามสร้างเพิ่นโลด
อืม
<laughs>
มันก็สร้างมันก็
แม่นต้องถามสร้างเพิ่น
อืม
สร้างไว้เพิ่นจอดเล็กพี่น้องเอ้ย โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง
อืม นี่หามืออะไรพี่น้อง
ปาดพี่น้องนะ
ว่าเสียคือดังนะพี่น้อง ยุ่งละลายอะไรนะ
ยุงลายไว้แม่นั่นอันน่ะโอ้ยน้ำตา
อืม ละลาย ยุ่งละลายพี่น้อง
เนี่ย เขาห้องเซ็ตเตจ่อยนะ
อ๋อเช็ดจะจ้อยอ่ะ
อืม
แล้วติ
อากาศดีนะมึงเนาะ
แม่นอากาศดีเด้อมื้อนี้
มีแห้งเลย เบาหูกว่าง
เอาหูว่างๆเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นสร้างเพิ่นสาบปูนพี่น้อง
กะเพื่อนพี่น้อง
สาบ สาบเฮือน
อืม
ตาผาสิ
สาบฟ้าเฮือนเนาะว่าสาบ
เออ
พาเพื่อนพี่น้องพาเพื่อนพา
ปูนโอ้ยพี่น้องไว้ก็เว้าผิด
นั่งสิว่าสิได้
แม่นเว้ากูบ่ถือพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆสาบฟ้าเฮือนพี่น้องเพิ่นว่าสาวจ่อยวะ
สาพาเพื่อนพี่น้องโอ้ คือให้น้องตาไปนะมันน้องบัดปะ
มาแล้วไปบอกสองกับป่าบอยว่าไอ้บอย
ห้าเบิ่งห้าขนมมือนี่เออ
เออไปถ่ายแล้วเขาจับเวลามาแล้วเขาจะมา
ไปก่อนว่าเออครับคน
เออเพิ่นชวนจับบ่เออวันเดียวจึงไปเอาไปเดี๋ยวจึงไปกำลังโดย
มันจะไปหาคุณแม่มา
แม่นไปนั่นเลย
ให้พี่น้อง
ไปเลย
เออ
ไปเยี่ยมคุณแม่ไปเยี่ยมไปเธอนะคุณเกี่ยวข้าวได้
<laughs> ถ้าจอยเพิ่นเยี่ยมคุณแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่าวโมสิพาเพิ่นไป
แม่ ไปต้องไปเกี่ยวข้าวซอยไปนะต้องขายซอยไห่เนาะเออที่ว่านะ
เออจักสิพ้อหรือบ่พ้อพี่น้องเอ้ย
มันคือ
อ่ะ
มันยังคือ
อ่า
เขาเต้
แม่น
อย่าไปเชื่อนะพี่น้า
กี่ข้าง ว่าเกี่ยวเขาเต้กี่ข้าง
ฮะ
เดี๋ยวเขาตัวเองสิ <laughs>
อ้าวอยากเขาว่าสุภาพกับบักข้านนะพี่น้อง
แม่น
ไปต้องต้องไปต้องตับเกียร์ก็จะลงให้นานที่ว่าเนาะ
แม่นเลยอะซาจอยเอ้ย
อืม ตอนที่ไปปรับมาปรับมันถึงบ่ได้นะพี่น้อง
อ๋อแล้วน่ะจอเล็กใส่ของแท้น่ะซาจอย
นี่แหละแต่หัว
ฮะ
หัวคันไดเลย
เออสิว่าคันได้อยู่อันนี้นะสร้างผู้นี่จอเล็กพี่น้องเอ้ย
นี่นี่
เพิ่นสิใส่เล็กวางนี่พี่น้องเฮ็ดอัดมาบ่บ่ให้มาเข้าอ๋อ
เลย แม่น กันมาว่าพี่น้อง
กันมาหัวพี่น้องเอ้ย
กันมาแน่นกันขโมยพี่น้อง
เออกันขโมยพร้อมพี่น้องเอ้ยอ่าเอา
แม่ เห็นเห็นคือก็อาเตะเลย
เรียกว่า
เอ อ
ไม่ใช่
ฮะ
การผู้บ่าวเขามาหาสิ
กันผู้บ่าวพร้อมเพิ่นว่า
กันผู้ชายนะมาหา
กันผู้ชายพร้อมพี่น้องเอ้ย
อืมเราบ่ได้หรอกเราคักแน่
หลอกคักแน่เพิ่นว่า
ไอ้มาหาเขาจะได้หู
ฮะ
แดดแดดแห้งเลย
เล็กเรื่องนั้น
แดดเนี่ยแค่แดดแต่มันล่มมื้อนี่
แม่
ไปมาหาก็ต้องขับรถเนาะซะจอดบัดนี้เนาะ
แม่นข่าวก็บ่ได้ไปนั่ง
เอ้ยสร้างเพิ่นเฮ็ดคักขนาดพี่น้องเอ้ย
บอกถ้าห้ามบอสารมันสิแตกแล้ว
เออแม่นแล้วเว้ย
มีอย่างนี้สร้างเพื่อโจร
อืมเออสะอาด
อืมงามบอกเลยอืม
เรื่องมันน่าจะสิเอาซะจอยไว้นี่
โอ้ยสิบปีสิบปีก็ยังไม่ได้ไปหน่อยเบิ่งไปเนาะถ้าเงินยูทูบพ่อเขาก็สิเอาไปเนาะ
<laughs> เออ
เอาไปได้ขี่ทุกคนนี่เนาะเออภาษาภาษามางานก็สบาย
แม่น แม่นแล้วมีของเป็นเจ้าของ
แม่นให้ขี่หมู
แต่ถ้าใช่ถ้าตัวง่ายเนาะ
รถหมูก็ลำบากเนาะ
อา
สิไปได้ว่าหาปีนะเขียน
อา
ไปไปแล้วเรียนที่ที่ประจบอีกสี่ห้าปีรถตู้
จักแหล้วเนาะโอ้
แต่ลิ้นไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง
แม่น
แล้วแต่บุญไฟบุญมันเนาะ
สาวจ่อย แล้วแต่บุญไผบุญมันแบบสาวจ่อยเว้าพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไอ้ซื้อได้กับบ่มี
ฮะ
ไอ้ซื้อได้กับบ่เฮิงบ่มี
เออ
มาพูดซาวาคือว่าเอาเจงนะมาสนะว้ายเจงนะว่า
เจ้าเงินใช่บ่สาวจ่อยมาซื้อเนาะ
ฮะ
เจ้าเงินใช่เนาะมาซื้อ
นั่นแหละว่าเจ้าเงินใส่มาซื้อ
ก็เว้ยพี่ก็ซื้อล้อมัน
ซื้อเอาเอาคิงมันเมียนก่อนมาแล้วมาประกอบทีละหน่อยบ่สาวจ่อย
เอาเพลงว่าอืม
พี่หน้าก็เอาเอาโคมอะไร
เออ
ตัดเหล็ก แล้วก็จอดเล็กใช้ได้นะบาทเนี่ย
ได้ได้นะ อืมได้ได้แบบนั้น
แม่น
ตัดเหล็กก่อนเด้อ
โดย ต่อเลยพี่น้องบาดนี้ สร้างเพิ่นตัด
สาคนตันมามันนำใบใบแตกเนาะ
เหล็ก ใบแตะพี่น้องเอ้ย
บอตัวนี้มันจะเป็นเล็กเลย
เออแม่นแล้วเหล็ก
แม่
หากเป็นเรือนครัวสาวจ่อยพี่น้อง
พวกพ่อจะยังหมดแล้วเนาะ
แม่นเรือนครัวสาวจ่อยก็ยังบ่แล้วพี่น้องพุ่นน่ะ
แม่
อาจสิเป็นสลาก
ว่าให้เผื่อกันไว้เด้
แม่น แต่สาวจ่อยนะพี่ ขอโทษขออภัยสำหรับ รีวิวพี่น้อง
ใช่คืออะไร
ยังครับ
เสียงดังขนาดครับตัด
ยังดังขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้าตัดไม้นะ ถ้าตัดเล็กนะ
พระเจ้าปันเล็กพี่น้องเฮ็ด
แค่นี้ผมพ่อปลาใหม่เด้อเล็ก
เออ ยังสิต่อว่าว่าสาวจ่อยทางหน้านี่
แม่น
เออ
สามต้นพอดีพี่น้อง ให้พวกพวกกระได
แน่ แล้วเราเห็นว่ากันได้ยังต่อไว้เนาะ
สี่คนแต่ว่า
เออยังงาม
เพราะ พ่อให้พี่น้องพ่อให้ผู้ชายนั่งเนาะรับ
แม่นเพิ่นว่าพอให้ผู้ชายนั่งพี่น้องเอ้ย
แม่นไปเรียกเป็นงานเนาะ
ว่าซั่นก็พอได้นั่งเห็นบ่นั่งส้มผู้ชายขี่รถไกลทางพี่น้องเอ้ยสาวจ่อยก็
แม่น
เป็นอาหารหูอาหารตาแต่ละมื้อพี่น้อง
เพราะนั่งสมดีเนาะ
แม่นนั่งชมวิวผู้บ่าวน้อยไกลทาง
บ่เอาใหญ่หน่อยเอาสามต้นก็พอ
เออสามต้นก็พอพอดี
อืม ต้นใหญ่ๆนะ
แม่นพอ
อืม
มันอย่างงาม
เพราะว่า ถ้าเราถ้าเราสิบ่เห็นเนี่ยมันพ้นพาได้พาแตกเนาะ
เออผลผาแม่นแล้วผลผา
อืม บ่ได้ทาสีแต่มันหาบ่ได้เด้
เออ
เพิ่นสิว่าแม่นเข้ามาว่าอ้าวสัจจะคือบ่ทาสีเฮือนซั่นอันนี้สิทาอยู่พี่น้อง
เออ
ใช่
สาวจ่อยยังเฮ็ดท่าอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวงบเพิ่นยังบ่มีพี่น้อง
แม่นเพิ่นก็แม่นเข้ามาว่าอ้าวสัจจะว่าเวลาเฮ็ดกินน่ะในครอบครัวน่ะสกปรกนะว่าซั่นอ้าวเนาะ
เออ อา
แบบเฮาก็อยู่ไปนะพี่น้องตัวเฮาเฮ็ดกินแล้วเฮาก็มากินอยู่พี่กันแล้วเนาะ
แม่ แม่น มาฮอดนี่ก็สมมาพาควรแล้วพี่น้องบ่าวโมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง
ไปเด้อพี่น้อง
ฝากกดติดตามช่องบ่าวโมให้เด้อพี่น้อง
ตามสั่งบางโมจ้า
ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
ไปเด้อพี่น้อง